ฮะ
Vad är det här?
เออ
Nej.
ฤาษี
Hau lucia, hau lucia.
ฤาษีอ่างบัว ซื้อไปกับน้องสีก็ยังอยู่นะ มันก็ยังบานสวยอยู่เลยอะ แต่ยังไม่เห็นดอกใหญ่ขนาดนี้ไง
เนี่ยค่ะ เวลาสีแกะก็แกะแบบนี้แหละ แล้วก็ไปใส่อ่างกระถางเล็กๆอ่ะ
อืมแต่อยากได้อ่ะ เอามาให้หน่อย
เดี๋ยว
เอาจากตรงนี้ไม่ได้เหรอ
มัน
นั่นน่ะอยากได้แบบนั้นน่ะ
สีเอามาแล้วมันหมด ของสี สีก็แกะนะ สีก็
ดอกบัวเนี่ยสวยจังเลย
Växer handskar på det.
<laughs> Det är bra för växa handskar.
De var väldigt bra.
Ja. De var så fin.
Här har du en rosa.
อ๋อ มีวัวหนึ่งตัวอยู่ในสวน วัวใครเนาะ
Skicka den filmen till mig. Jag vill ha den filmen.
อ๋อ นี่วัวใครเนาะ
Gå nu till dammen. Skit i kon nu.
วัวใครเนาะ Akta ormar bara.
Ja, du går ju först.
อ๋อ วัว วัว
Gå!
Vänta, วัว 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 โอ้ย Måste försiktig.
Men gå nu då, för fasen.
Men det kan inte gå, de kommer göra du skada, Peter.
Sluta nu då.
Jo.
Hör du bra med dem? Ja. Hör du bra med dem? Ja. Det är kul. En pojke. Vad är det för röd blomma?
Jag vet inte.